อ่าสวัสดีนะคะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะข่าวนี้จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับการลบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก่อนเราจะเรียนเรื่องนี้นะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ในครั้งก่อนที่เราทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ อ่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากครั้งก่อนนะคะจากใบงานแล้วก็แบบฝึกหัดนะลูกนะ ครั้งที่แล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลบสถานการณ์การลบต่างๆนะคะ คราวนี้การลบจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือการลบโดยการเอาออกเช่น ครูกุ้งมี ดินสอ สองแท่ง นะคะ ให้เด็กไปหนึ่งแท่ง ครูกุ้งเหลือดินสอกี่แท่ง อันนี้จะเป็นสถานการณ์การลบแบบที่หนึ่งใช่ไหมคะ นะคะอีกรอบนะคะการลบโดยการเอาออกเช่นครูกุ้งมีดินสอสองแท่งเอาให้เด็กไปหนึ่งแท่ง ครูกุ้งเหลือดินสอกี่แท่งคะ หนึ่งแท่งใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการลบโดยการเอาออกนะคะ ต่อมาเป็นการเปรียบเทียบนะคะการเปรียบเทียบอ่ะมาดูสถานการณ์การเปรียบเทียบบ้างอ่ะ ครูกุ้งมี ปากกาสามแท่ง อ่า ครูกุ้งมีปากกาสามแท่งอ่า เด็ก มีปากกาสองแท่ง อ่า ครูกุ้งมีปากกามากกว่าเด็กอยู่เท่าไหร่ ใช่ไหมคะอ่าไหนใครตอบได้ อ่าใช่แล้วค่ะการเปรียบเทียบก็คือการจับคู่อ่ะ นี่นะครูจับคู่ไปแล้วนะคะ คู่ไปแล้วคุณครูกุ้งเหลือปากกาหนึ่งแท่ง แปลว่าครูกุ้งมีปากกามากกว่าเด็กอยู่กี่แท่งคะ หนึ่งแท่งนะคะจริงปากกาที่เป็นด้ามครูกุ้งมีปากกามากกว่าเด็กนักเรียนอยู่ หนึ่งด้ามนะคะ อันนี้ก็คือจำเอาไว้เลยนะการสถานการณ์การลบก็คือจะมีการเอาออกแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะคะ อ่าถัดไปนะคะมาดูถัดไปเลย อ่ามาดูแบบฝึกหัดนะลูกนะ อ่าจงเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ อ่าคุณครูกุ้งมีร่มทั้งหมดอ่ะร่มทั้งหมดห้าคัน เด็กๆฟังแล้วก็นึกภาพตามด้วยนะลูกนะเป็นร่มสีแดงสามคัน นะคะเป็นร่มสีดำกี่คัน อ่า ร่มสีแดงกับร่มสีดำเมื่อนำมารวมกันนะคะจะเป็นส่วนรวมก็คือห้า สามตัวนี้ก็คือส่วนย่อยส่วนแรกนะคะก็คือร่มสีแดงนะคะเป็นส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง ร่มสีดำจะเป็นส่วนรวมส่วนย่อยส่วนที่สอง ก็คือเลขสองนะคะ อ่ะความสัมพันธ์ข้อนี้ก็คืออ่ะมีร่มทั้งหมดห้าคันเป็นสีแดงสามคัน แปลว่าเป็นร่มสีดำกี่คันคะ สองคันก็คือเอาห้ามาลบออกจากสามก็จะได้สองนะคะ หรือเอาห้าลบสองก็จะได้สามแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ามาดูข้อถัดไปมีตุ๊กตาหมีทั้งหมดสามตัว นะคะมีตุ๊กตาหมีทั้งหมดสามตัวจริงๆนะเนี่ยหนึ่งสองสามอ่ะ สามก็คือส่วนรวมทั้งหมดเลยนะคะก็คือเขียนเลขสามไว้บนส่วนรวม นะคะเป็นตุ๊กตาสีเทาหนึ่งตัวอ่าคุณครูเห็นตุ๊กตาสีเทาหนึ่งตัวคือตัวนี้ลูก นี่นี่ตัวที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ เป็นตุ๊กตาสีขาวกี่ตัวอ่านักเรียนลองดูสิลูก ใช่แล้วค่ะเป็นตุ๊กตาสีขาวสองตัวนะคะ ถ้าเกิดสมมติ เด็กๆจะหาคำตอบจากข้อนี้ก็คือถ้าเราไม่มองรูปภาพถ้าเราไม่เห็นรูปภาพเราก็สามารถคำนวณได้โดยการที่เอาสามมาลบออกจากหนึ่งใช่ไหมคะก็จะได้คำตอบเป็นสองนั่นเอง นะคะเวลาเขียนประโยคสาระเด็กๆก็จะได้ว่าสามลบหนึ่งเท่ากับสอง นะคะหรือเอาสามลบสองหาส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็จะได้สามลบสองเท่ากับหนึ่ง แบบนี้นะคะ อ่ะถัดไปเด็กๆเรามาดู มีกังหันลมทั้งหมดสิบอันทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยสิบอัน เป็นกังหันสีแดงเห็นไหมลูกเขากำหนดส่วนย่อยมาเจ็ดอัน ส่วนย่อยส่วนแรกก็คือเจ็ดอันสีแดงเจ็ดอันคราวนี้ เขาหากังหันล่มสีขาว อ่านะคะเด็กๆก็ถ้าเกิดมองจากรูปภาพเด็กๆก็จะตอบได้เลยก็คือ สามใช่ไหมคะก็คือสีขาวสามอัน แต่ถ้าเกิดไม่มีรูปภาพอ่าไม่มีรูปภาพเด็กๆจะหายังไงลูก ก็เอาสิบมาลบออกจากเจ็ดก็จะได้สามแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะคราวนี้ลองมาดูสไลด์ถัดไป อ่า ภาพไม่ค่อยชัดนะนะคะแต่ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครู ให้เด็กๆดูในแบบฝึกหัดแล้วกันเนาะในแบบฝึกหัด เล่มสีขาวนะคะมันจะหน้าแปดสิบสองนะลูก เดี๋ยวครูปุ้งจะทำให้ดูก่อนเนาะ อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะเก้ามีกังหันทั้งหมดเก้าอันใช่ไหมคะเอาสีแดงกับสีน้ำเงินรวมกันก็จะมีกังหันทั้งหมดเก้าอันนะคะ อ่ะ มีกังหันสีแดงห้าอัน มีกังหันสี ส่วนย่อยส่วนที่สองที่มันเราต้องเติมนี่ลูกเราจะเติมเลขอะไรดีคะ อ่า อีกรอบนะคะกังหันทั้งหมดเก้า เป็นกังหันแดงห้า เป็นกังหันสีฟ้าเท่าไหร่เอ่ย สี่ค่ะ ใช่ไหมคะ ถ้าประโยคสัญลักษณ์ที่เราเอามาเขียนเราก็จะได้ว่า เก้า ลบห้าเท่ากับสี่นะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะสัมพันธ์กันแบบนี้แหละลูก นะคะ ถัดไป มาดูความสัมพันธ์ถัดไปลูกเก้าลบอะไรนะถึงได้ห้า เก้าลบอะไรถึงได้ห้าลูก ถูกต้องแล้วค่ะ เอาเก้ามาลบออกจากสี่ก็จะได้ห้า ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะเอาเก้าลบสี่ก็ได้กับห้านะคะ หน้าแปดสิบสองคุณครูปุ้งสั่งงานเลยเนาะให้ทำ ทำข้อถัดไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูหน้าแปดสิบสามอ่ะ เด็กๆเอาหนังสือขึ้นมานะคะทำ ดูพร้อมกับครูปุ้งเลยนะคะก็หยุดสต็อปไว้แล้วก็เอาเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาดูพร้อมกันครูเลยนะลูกนะ เด็กๆเด็กๆเรามาดูข้อที่หนึ่งในกรอบสีชมพูนี่นะคะ อ่ะ เขากำหนดเลขมาให้แปด ห้า สาม แปดคือส่วนรวมส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งก็คือห้า ส่วนย่อยส่วนที่สองก็คือสามอ่ะมันมีความสัมพันธ์ยังไงกันเอ่ย อ่ะ เด็กสังเกตไหมว่าเอาห้ากับสามมารวมกันมันจะได้แปดใช่ไหมคะ อ่าบางคนอาจจะมองในมุมนี้อ่า หรือบางคนอาจจะมองเอาแปดมาลบห้าก็ได้สามแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูข้อถัดไป อ่ามีส่วนรวมสี่นะคะ ส่วนย่อยมีหนึ่งกับสามอ่าส่วนย่อยด้านบนก็คือหนึ่งส่วนย่อยด้านล่างก็คือสาม สี่ลบหนึ่งเท่ากับ สาม ต่อไปค่ะเหมือนกันกรณีเดียวกันก็คือเอาห้า ห้าคือส่วนรวมเห็นไหมลูกส่วนรวมเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะลบสามมันก็จะได้คำตอบเป็นสองนะคะ อ่าหน้าแปดสิบสามก็จะมี แบบฝึกหัดให้เด็กๆทำให้เด็กๆทำหน้าแปดสิบสามนะคะ อ่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากด้านบนเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเกิดนักเรียน เขียน จำนวนที่เขียนในรูปความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยกับส่วนรวม อ่ะเมื่อรู้จำนวนที่เป็นส่วนรวมเมื่อรู้จำนวนที่เป็นส่วนรวม ก็คือส่วนที่เป็นจำนวนรวมนะคะรวมทั้งหมด และเขาจะกำหนดส่วนที่เป็นส่วนย่อยมาหนึ่งจำนวน นะคะ เราก็หาเราก็สามารถหาจำนวนที่เป็นส่วนย่อยอีกหนึ่งจำนวนได้ด้วยการลบ เอาตัวเลขมาลบกันก็จะหาเอาส่วนรวมตั้ง เอาส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งลบออก ก็จะได้ส่วนย่อยส่วนที่สอง ใช่ไหมคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะถัดไปนะคะมาเด็กๆก็ สิ่งที่เรียนรู้จากวันนี้ก็คือต้องต้องอ่านอันนี้นะคะเด็กๆต้องอ่านแล้วก็นึกภาพไปด้วยนะคะ งานวันนี้นะคะ งานวันนี้ครูกุ้งก็จะสั่งการบ้านนะคะ คณิตศาสตร์วันนี้ก็คือจะมีในแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสอง แปดสิบสาม นะคะ แล้วก็มีใบงานใบงานที่หนึ่งนะคะ อยู่ในเอกสารที่คุณครู ส่งให้ผู้ปกครองบางท่านก็ปริ้นเองนะคะ ผู้ปกครองบางท่านก็มารับไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่ปริ้นแล้วก็มารับด้วยนะคะ ก็เพื่อเด็กๆแล้วก็ลูกๆของเรานะคะ แล้วก็ลูกๆนะคะ จะได้มีใบงานทำเนาะอ่ะคราวนี้ ใบงานชิ้นที่หนึ่งก็จะมีดังนี้ให้เด็กๆทำใบงานที่สองก็จะให้เด็กๆทำแล้วก็สาม แล้วก็สี่มีสี่ใบงานนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็จะมีเวลาทำอยู่สามวันก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ค่อยส่งครูกุ้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย